สวัสดีครับเพื่อนครับ มโนก นักเล่าข่าวครับสำนักข่าวมติเพรสออนไลน์ฮะ จำได้ไหมฮะคลิป ก่อน นู่นน่ะนะ ที่ผม คุยเรื่อง โครงการแลนด์บริดจ์นะนะ แลนด์บริดจ์นะฮะที่ ฝ่ายค้านกับ ฝ่ายรัฐบาลกำลังถกเถียงกันอยู่ตอนนี้นะฮะโครงการแลนด์บริดจ์นะนะ แลนด์บริดจ์ที่ผมบอกอ่ะเคยเล่าให้เพื่อนฟังว่าผมก็อยู่ในคณะกรรมการ ศึกษาเรื่องนี้นะ <coughs> นานแล้วตั้งแต่ปี โอ้นาน นานมาก แต่โครงการนี้ก็จริงๆอ่ะถ้า คนที่ศึกษาเรื่องนี้ก็คือโครงการคลองไทย คลองไทยก็คือคือคลอง ขุดคอคอดกะเขาเรียกว่า คอคอดกะ คอคอดกะนะฮะ หรือคลองไทยฮะก็มีเนี่ยเล่มนี้ที่เขาศึกษามา ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ครับ ยี่สิบ ปีมาแล้วฮะ <coughs> โครงการ ศึกษา เอกสารวิชาการข้อมูลศึกษา ขุดคลองไทย ขุดคลองไทยนี่เราจะได้อะไรบ้างนะฮะ คลองไทยก็คือขุดคอคอดกะ ก็คือ <coughs> สมัยนี้ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เขาเรียกว่าโครงการ แลนด์บริดจ์ แลนด์บริดจ์นะฮะ แลนด์บริดจ์ ที่เคยเล่าไปแล้วนะ ก็ไปไปดูคลิปเก่าก็แล้วกัน แลนด์บริดจ์ ก็โอเคฮะ เป็นโครงการที่ ศึกษามานานนะ ก็มี อาจารย์รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สถาพรเขียววิมลเนี่ยนะ <coughs> ท่านสมัยก่อนท่านก็เป็นคณะอนุกรรมาธิการศึกษา ของไทยเนี่ยนะ ประวัติท่านไม่ธรรมดาฮะ อดีต ท่านเป็นอาจารย์ประจำ วิ ภาควิชาวิศวกรรมศาสตร์นะ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะ เป็นอาจารย์อยู่สมัยก่อน ท่านสถาพรนะ ดอกเตอร์สถาพรนะ จบปริญญาตรีจาก บี เอส ไอ อี วิศวกรรมอุตสาหกรรมจากสหรัฐนะ จบโทจาก เอ็ม เอส ไอ อี จากสหรัฐอเมริกาเหมือนกันนะ จบปริญญาเอกด้านพลังงานนะ จากประเทศฝรั่งเศสนะ อาจารย์ <coughs> สถาพรเนี่ยนะ ประวัติท่านไม่ธรรมดาแล้วท่านศึกษาเรื่องนี้มา ก็ทำวิจัยมา ผมก็เห็นด้วยนะ เห็นด้วยกับท่านว่า ถ้าขุดคลองไทยได้เนี่ย คอคอดกะได้เนี่ย ชื่อปัจจุบันก็คือโครงการแลนด์บริดจ์เนี่ยนะ โอ้โห ประเทศไทยจะ โชติช่วงชัชวาลนะ มหาศาลนะ ในเรื่อง เป็น มหาอำนาจทางเศรษฐกิจเลยล่ะอ่ะถ้าพูดพูดแบบไวๆนะ <laughs> ทางเศรษฐกิจเราจะแบบทุกประเทศอ่ะต้องมาหาเราแทนที่จะอ้อมไป คลอง <coughs> มะละกาที่สิงคโปร์นะ ไม่ต้องอ้อม เคยใช้เวลาเป็นสิบสิบวันเนี่ย ย่นเวลาอีก เหลือสองวันเองประมาณเนี่ยแล้วมูลค่าเป็นแสนแสนล้านน่ะเพราะว่าขนส่งทีเนี่ยเที่ยวหนึ่งเป็นสิบล้านนะเที่ยวหนึ่งนะค่าขนส่งสิบล้านกว่าบาท ถ้ามาใช้คลองไทยเนี่ยโหประหยัดมหาศาล มหาศาลก็มีข้อมูลนะผมจะเก็บมาเล่าเพื่อนฟังนะบางบางคนไม่รู้เรื่องไง ก็อยากอยากเล่าเพื่อนฟังอ่ะชอบก็ดู ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านแล้วกันนะอย่ามาด่าผมไม่จะบาปเพราะว่าโครงการนี้แลนด์บริดจ์เนี่ยผมเห็นด้วยฮะเห็นด้วย เศรษฐกิจบ้านเรารับรองโชติช่วงชัชวาลนะ <coughs> หนึ่งนะบทบาททางเศรษฐกิจนะด้านการขนส่งสินค้า ทางทะเลทั่วโลกเนี่ย จะเป็นสัญลักษณ์เลยว่าประเทศไทยเนี่ย สุดยอดมันจะมีการท่องเที่ยว แหล่งดึงดูด นักท่องเที่ยวนำรายได้เข้าประเทศมหาศาลนะมหาศาลเรื่องนี้นะเพราะว่า หนึ่งอ่ะแลนด์บริดจ์เนี่ย จะมีอุโมงค์ มี ถนนหกเลนมอเตอร์เวย์นู่นนี่นั่นแล้วก็มันจะสร้างงานสร้างรายได้อย่างมหาศาลเลย และแก้ปัญหา สามจังหวัดภาคใต้ด้วย แล้วมีคนนินทาบอกว่าเฮ้ย ถ้ามึงไปขุดคลองอย่างเงี้ยมึงจะ ทำให้เขาแบ่งแยกแผ่นดินหรือเปล่าเออมันจะเป็นการ ให้เขาปกครองตนเองหรือเปล่านู่นนี่นั่นหรือเปล่ามัน มันคิดลบมาคิดบวกเลยเอาง่ายว่า เป็นการแก้ปัญหาภาคใต้อย่างละมุนละม่อมนะเพราะว่ามันจะเป็นการ สร้างงานสร้างรายได้ นำความเจริญมาให้ภาคใต้นะอย่างชัดเจนเลย แล้วคนไทยทั่วประเทศน่ะสี่ห้าล้านคนจะหลั่งไหลไปที่ภาคใต้อะ ไปทำงาน มันจะสร้างงานครับสร้างงานแบบ อย่างมหาศาลเลยกับภาคใต้นะเอาง่ายๆ ทุกคนก็ต้องไปหางานใช่ไหมงานมันดีอ่ะมันจะมีเยอะแยะไปหมดอ่ะ มันอย่างคลองไทยนี่เขาศึกษามาเป็นเป็นสายธารขนาดใหญ่เชื่อม ระหว่างสองฝั่ง ทะเลอันดามันกับทะเลอ่าวไทยเนี่ยเป็นเส้นทางเศรษฐกิจนะ ทำให้เกิดเม็ดเงินหมุนเวียนเงินตราต่างประเทศไหลเข้ามา เป็นคลังสินค้า ที่ใหญ่ระดับโลกแทนเราแทนที่เราจะอ้อมไปนู่นนะไปไปคลอง อ้อมไปทางสิงคโปร์เนี่ยนะ ไปคลองอะไรนะเขาเรียกคลองอะไรมะละกานะช่องแคบมะละกานะไม่ต้องอ้อมแล้วมาคลองไทยก็จบเลยฮะ จะเป็นศูนย์รวมทางอุตสาหกรรมภาคเกษตรกรภาคเกษตรกรรมนู่นนี่นั่น ด้านความมั่นคงก็จะเสริมสร้าง ทางการทหารด้วยให้ให้ให้ประเทศไทยเนี่ยนะ ทางฝั่งทะเลทางอ่าวไทยเนี่ย หากมีการปิดกั้น ด้วยเหตุผลอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ย คลองไทยก็จะเป็นเส้นทางขนส่งที่สำคัญที่สุดของโลกนะทั้งในยามปกติ และในยามสงครามเนี่ยฮะโอ้โหเอาง่ายว่า ผลประโยชน์มหาศาลนะอย่างกองทัพเรือไทยเนี่ยสามารถนำกองกำลังเข้าออกได้สบายไปซ้อมรบไปลาดตระเวนไปตรวจตาป้องกันชายฝั่งนู่นนี่นั่น นะครับ เคลื่อนย้ายกำลังพลก็ง่าย ง่ายมากนะฮะ ทำให้เกิดศักยภาพทางการทหารนะลดค่าใช้จ่ายประหยัดงบประมาณในการเดินทางมากมาย ด้านการประมงเหมือนกันนะจะทำให้ เรือประมง สองฝั่งอันดามันและอ่าวไทยเนี่ยที่มีเรือนะมากกว่า สี่หมื่นห้าพัน ลำนะ สามารถ ข้ามไปข้ามมาได้อย่างสะดวก สะดวกแล้วก็ประหยัดมหาศาลนะบอกให้ ลดค่าใช้จ่ายประมาณไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น ล้านต่อปีฮะ ห้าหมื่น ล้านบาทเลยนะต่อปีนะ เอาง่ายว่า ลดพื้นที่ยากจนด้วย ที่เขาศึกษามาเนี่ย แนวสองฝั่งคลองไทยเนี่ย จะเกิดการสร้างงานสร้างรายได้เพราะว่า แนวเนี่ยมันจะเป็นแนวที่ สมัยก่อนมันทุรกันดารนะที่เขาจะขุดเนี่ยทุรกันดารมากนะ มันก็จะทำให้ เกิดความเจริญขึ้นมาอุดมสมบูรณ์สองฝั่งประชาชนสองฝั่งจะได้รับประโยชน์อย่างมหาศาล แล้วก็ป้องกันน้ำท่วมน้ำท่วมนี่ปุ๊บฝนตกเยอะๆเนี่ยไหลลงเลยไหลลงทะเลทันทีเลยนะฮะ เอาง่ายว่าศึกษามาแล้วว่าประโยชน์มากมายมหาศาลคลองไทยก็จะเพิ่มบทบาทให้กับประเทศไทยสามารถต่อรอง ต่อรองกับมหาอำนาจของโลกได้เช่นจีนอเมริกาเนี่ย ศักยภาพของคลองไทยเนี่ย มันจะสำคัญนะสำคัญมากต่อโลกใบนี้ ก็ถึงว่าเนี่ยต่อต้านเยอะเพราะอะไรได้ข่าวมาแว่วๆว่ามหาอำนาจนี่ ยัดเงินเออให้เงินพวกต่อต้านอืมเขานินทานะ อันนี้จริงเท็จก็ผมก็ไม่ทราบนะผมแค่นำเสนอว่า ให้เงินเลยเฮ้ยมึงไปต่อต้านเลยมึงอย่าให้เกิดเลยโครงการนี้ ให้เงินมาต่อต้านอันนี้เป็นข่าวลือนะผมก็ไม่รู้นะ ว่าจริงว่าเท็จนะ เออแก้ปัญหาโจรสลัดอีกนู่นนี่นั่นช่องแคบมะละกาเนี่ย โจรสลัดเยอะ ถ้ามีคลองไทยนะหายห่วงมาบ้านเราสบายๆปลอดภัยไร้กังวลนะ มีเรือผ่านได้ สามารถให้เรือผ่านได้นะ สามร้อยห้าสิบลำต่อวันนะ ในขณะที่คลองปานามาเนี่ยได้แค่สามสิบแปดลำต่อวันเอง คลองสุเอซเนี่ยแค่แปดสิบเจ็ดลำต่อวันเอง แต่ของไทยเนี่ย สามร้อยห้าสิบลำต่อวันครับ แล้วเงินน่ะเม็ดเงินมันจะหมุนเวียนมหาศาลนะบอกให้เรือขนาด สามแสน ตันเนี่ยเข้าได้สบาย ห้าแสน ตันเข้าได้สบายฮะเพราะว่าล่องล่องเรามันน้ำลึกนะฮะ อ่าเป็นที่ต้องการของบริษัทขนส่ง ทั่วโลก ที่ต้องการมา มาใช้คลองไทยฮะเอาง่ายๆว่าโอ้โหผมไม่อยากจะเหลานะอันนี้มันเรื่องจริงฮะ คนต่อต้านก็ต่อต้านไปสู้กันด้วยเหตุผลและกันผมเห็นด้วยนะ ผมยังไม่ทันเห็นหรอกผมตายก่อน <laughs> ผมตายก่อนว่าตอนนี้ห้าสิบเจ็ดปีแล้วตายก่อนแน่นอนแต่ว่าก็อยากเห็นความเจริญนะ <coughs> ให้ประเทศไทยจะได้โชติช่วงชัชวาลนาทีนะความเห็นส่วนตัวนะ แล้วไทยเนี่ย จะใช้น้ำมันได้ถูกอีก ไม่ต้องไปอ้างอิงสิงคโปร์บ้าบอเพราะว่า อ่าปกติเนี่ยเราต้องใช้เรือขนส่งน้ำมันนะไปนู่น ไปขน ไปอ้อมไปนู่นไป ไปอ้อมไปทางสิงคโปร์ไง ทำให้ค่าขนส่งมันมหาศาลนะตอนนี้ไม่ต้องอ้อมแล้วมาคลอง คอดกะเราฟึบจบเลย ทำให้ประหยัด ประหยัดค่าขนส่งได้ประมาณ โอ้เยอะฮะเป็น ไม่อยากพูดตัวเลขไงพูดแล้วมันเหมือนจะโม้อ่ะมันเรื่องจริงอ่ะเนี่ย เอาง่ายๆปัญหาน้ำมัน ก็จะหมดไป เราสามารถ กำหนดค่าน้ำมันได้ ด้วยไม่ต้องอ้างอิงสิงคโปร์ฮะ เนี่ยสิงคโปร์มันขายน้ำมันนะหนึ่งเดือนนะ ขายน้ำมันหนึ่งเดือนให้พวกเรือขนส่งเนี่ยมากกว่าไทยหนึ่งปี นะครับ ห้าหมื่นหกพัน เจ็ดร้อย ตันต่อวันน่ะ สิงคโปร์ขายน้ำมันน่ะ ห้าหมื่น หกพันเจ็ดร้อย ตันต่อวันน่ะนะครับถ้ามีคลองไทยนะจบสิงคโปร์โอ้โห หนาวแน่บอกให้หนาวแน่ แล้วเราเนี่ยช่วยลดต้นทุนการขนส่งสินค้าทางทะเล อย่างเป็นเอกภาพนะฮะเนี่ย ประเทศไทยจะได้โอ้โห มหาศาลนะฮะ ประเทศไทยใช้น้ำมันดิบนะประมาณ แปดแสน บาร์เรลต่อวันนะนะฮะ ส่วนใหญ่นะเราจะ เอาเรือนะขนส่งน้ำมัน แล้วก็ไปอ้อมสิงคโปร์นะฮะกว่าจะมาถึงโรงกลั่นที่เมืองไทยเนี่ยใช้เวลาสิบวัน สิบวันแต่ถ้าใช้ คลองไทยเนี่ยใช้เวลาแค่สองวันเนี่ย สองวันน่ะ เราเสียเคยเสียเงินแสนล้านบาทนะ แสนล้านกว่าบาทนะในการขนส่งน้ำมันมากั่นเนี่ยนะ แล้วต่อไปเราไม่เสียละแสนล้านกว่าบาทเนี่ยไม่เสียละค่าขนส่ง เพราะมันไม่ต้องอ้อมโลกนะฮะ แล้วไทยเนี่ยจะเป็นประเทศที่มีบทบาทสำคัญนะในการพัฒนาเศรษฐกิจของกลุ่มประเทศต่างๆเนี่ยใน เอเชียอาคเนย์นะฮะ ทั้งสองฝั่งอันดามันและอ่าวไทยเนี่ยมหาสมุทรอินเดียเนี่ยมหาสมุทรแปซิฟิกเนี่ยประหยัดค่าใช้จ่ายขนส่งอย่างมหาศาลเนี่ย อินเดียเนี่ยจะส่งสินค้าไปจีนไปญี่ปุ่นเนี่ยใช้เวลาห้าวัน ใช้เวลาเนี่ยสิบล้านบาทต่อเที่ยว นะครับ ใช้เวลาห้าวันแต่มาประเทศไทยเนี่ยแป๊บเดียว แป๊บเดียว <laughs> เออไม่ต้องใช้เงินเยอะขนาดนั้นด้วยอ่ะสรุปสรุปให้ฟังว่า คลองคอดกะเนี่ยนะโครงการคลองไทยเนี่ยหรือโครงการแลนด์บริดจ์เนี่ย เป็นความหวัง ของประเทศไทยฮะ แล้วก็เศรษฐกิจประเทศไทยมันจะโชติช่วงชัชวาลนะก็รอดูแล้วกันนะ ยังไงนะอันนี้ผมสนับสนุนเต็มที่ฮะสนับสนุนเต็มที่ ก็รอดูฮะไอ้ฝ่ายค้านเขาก็ทำหน้าที่เขานะก็ไม่ว่ากันก็ ก็ชี้แจงกันไปกันแล้วกันนะ ว่า ต่อสู้กันด้วยเหตุผลนะอย่าเถียงกันก็เหมือนสมัยก่อนอาจารย์ชัชชาตินะ จะทำรถไฟความเร็วสูงอ่ะใช่ไหมรัฐบาลประยุทธ์ ก็มาคัดค้านเอ้ยคนก็มาคัดค้านไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึง มึงจะเป็นหนี้ยันลูกยันหลานลูกบวชอืมคัดค้านอาจารย์ชัชชาติเรื่องรถไฟความเร็วสูง เอาไปเอามารัฐบาลประยุทธ์มาทำเอง ได้รถไฟปานกลาง อืมงบประมาณก็แพงกว่าอาจารย์ชัชชาติอีก บอกให้อันนี้ข้อมูลผมเคยเล่าไปแล้วเรื่องรถไฟความเร็วสูงนะ แล้วโครงการนี้เหมือนกันนะถ้าไม่ทำตอนนี้นะ มูลค่ามันก็แพงขึ้นแพงขึ้น แล้วก็นักลงทุนเขาก็ไม่กล้ามาลงทุนอ่ะเพราะว่าเงินตัวนี้นะจะให้ ต่างชาติมาลงทุน ประเทศไทยไม่ได้ควักเนื้อหรอกเราแค่เสียเงินแค่ค่าเวียนคืนอย่างเดียวนะก็ชี้แจงมาให้เพื่อนๆฟังกันแล้วกันว่า ผม สนับสนุนนะฮะ ใครจะต่อต้านอะไรก็เรื่องเขาสู้กันด้วยเหตุผลแล้วกันนะฮะถ้าเราไม่ทำตอนนี้ จะไปทำชาติไหนตอนไหนนะฮะ ก็ไม่ว่ากันแล้วกันนะสู้กันด้วยเหตุผลแล้วก็ ความจริงกันแล้วกันนะครับ ชอบก็ดูไม่ชอบก็เลื่อนผ่านอย่ามาด่าผมมันจะบาปนะครับ ออกบ้านอย่าลืมใส่แมสเข้าบ้านอาบน้ำสระผมครับ มโนครับนักเล่าข่าวสำนักข่าวมติเพรสออนไลน์สวัสดีครับ สนับสนุนโครงการแลนด์บริดจ์ครับ ทำเหอะนะครับ ผมยังไม่เห็นหรอกผมตายก่อน <laughs> โอเคครับสวัสดีครับบุญรักษาคนคิดดีทำดีครับสวัสดีครับ